โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับผม nine-sai-free ในวันนี้ผมจะมาเล่น Arena Breakout นะครับผม ซึ่งโหมดที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือโหมดแฝงตัวนะครับผมและพื้นที่ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือไล่ Let's go มาเลี้ยวมาเลี้ยวโอ้โหเปิดมาเจอคนแรกเลยเป็นบอทเป็นเพื่อนเรา ไม่ต้องห่วงเขาจะไม่ฆ่าเราถ้าเราไม่ฆ่าเขา ซึ่งนั่นถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก โอเคแต่ยังก็ตามผมนั้นอ่อนแอเป็นอย่างมากโอ้โหเพื่อนล่วงไปแล้วโอ้ไม่เพื่อนไม่เป็นไรเหอะ อู้ สายโยงบ่าเขาอันใหญ่กว่าผมนะ โอ้ย มีอันนี้ด้วย อันนี้นะครับผมของดี เอาไว้กินนะไม่ไปทำอะไรหรอก เอ๊ะนี่ ส่วนอันนี้ก็ เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าน่าจะได้ใช้นะ หยิบอะไรได้หยิบไปก่อนนะครับผม เป้าหมายในวันนี้ของบุ๊กก็คืออะไรดี โอ้โหแล้วมาเกิดตรงนี้ กลับบ้านโดยที่ไม่ตายดีกว่าโอเคเป้าหมายของผมก็คือประมาณนี้นะครับผมซึ่ง มาดูกันว่าผมจะรอดหรือไม่หรือจะเกิดอะไรขึ้นกันหนอมาดูกัน มีสปูนกับโซฟเอาไว้กินนะครับผมสบู่มีไว้กินนะ นี่ ผมไม่ค่อยอยากเปิดกับเขาสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเปิดทีมีปัญหาแน่นอน มาดูกันเถอะว่ามีอะไรในกระเป๋ายิม ผมลืมเช็คปืน ดูดิโอ้ยแมกกาซีนเต็มโอเค15 15โอเคมีใครอยู่หรือเปล่า ถ่านไฟฉายปะเนี่ย มีคนอยู่บ่ ไม่มีเลยโอ้ยกระเป๋าโดนเปิดไปแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ยเกือบตกละ นี่นะครับผมมาดูกันว่ากองกระสุนมีอะไรน่าสนใจบ้าง เอ้าสรุปก็คือไม่เต็มเหมือนนะ อันนี้ซ้อนกันได้ เก็บไปก่อนดีกว่าเผื่อได้ใช้ที่บ้าน ที่บ้านอาจจะมี ลองดู อู้ โหมีกระสุนดำๆด้วย ดำๆยิงจนขาดำ ยิงจนขาด้วน ผมอยากยิงปะทะกับเขาอะ ไอ้นี่มันจุดแปลกๆแฮะ ลองดูดิ ผมจะลองดู ผมคิดว่าเขาอาจจะเป็นพวกเดียวกับผมปะเนี่ย ไม่สิอาจจะเป็น คนอาจจะเป็น player เขาอาจจะเป็น player ก็ได้นะทุกคน พวกมันเดินแปลกๆอะ ตรงนี้ชัดเจน player player แน่ๆ player แน่ๆ ตรงนี้ player แน่ๆ แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าเขาไม่ยิงผม ผมจะไม่ยิงเขา หรือว่าจะหมดแม็กกันเลยดีเนาะ ไปไหน ไปไหน เก็บขนมเหรอ เอ้า ไม่เก็บเฮ้ย อะไร โอ้ย เฮ้ย เก็บของปลา โอเค อันนี้ถือว่าใช้ได้ ไปเอาคนละคนละทางดีกว่า อย่ามาอยู่ด้วยกันเถอะ จะตาย ไปทางไหนวะ ถ้าเขาไม่ยิงผม ผมจะไม่ยิงเขานะครับผมถือคตินี้เอาไว้ ทำไมเขาชอบใช้ปืนนี้กันอะไม่เป็นไรนะราคาถูกเหรอ ราคาถูกกันมากเหรอถามจริง ราคาสำหรับผมก็ไม่ค่อยถูก มันก็ไม่ค่อยแพงนะสำหรับผมกลางๆอะ ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับผม จริงๆมันก็น่าจะถูกอะ แต่สำหรับผม ผมชอบหาปืนฟรีตามพวก NPC ใช้มันก็จะฟรีแบบฟรีเลยอะ ถ้าผมขี่รถถังได้จะดีมากเลย แต่อย่าดีกว่า เดี๋ยวบ้านแตก เฮ้ยนั่นใครไปละ ผมจะไม่ยิงเขาก่อนนะ ผมจะไม่ยิงเขาถ้าเขาไม่ยิงผม มันจะมีผมเปิดตัวช่วยเล็งเอาไว้นะ ถ้าสงสัยว่าผมเล่นโปรหรือเปล่า มันจะมีเดี๋ยวเองเป็นคนเปล่าวะนะ ดูทรงว่าจะคนจริงนะ ผมไม่รู้อ่ะผมแยกไม่ออกอ่ะ เรดาร์ผมเรดาร์ในการจับคนของผมคือเป็นศูนย์นะ แต่ผมไม่เคยเจอตัวให้มันปกติ NPC มันจะแค่เดินปะ ผมไม่ค่อยเห็น NPC วิ่งอ่ะ ผมไม่เข้าใจ I don't understand ถูกเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ โอ้ยเขาใช้ลูกซอง ผมเคยเห็นเปียว บ้านอยู่ใกล้ๆแล้ว อุ้ยมีสองคน ถ้าผมเปิดหนึ่งคนนี่เขาหันมาสวนผมแน่เลย เงี้ยดิ เพื่อนกันต้องช่วยกันอยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย อุ้ยระเบิดขวด กินก่อนแล้วกัน โอ้โห โอ้โห ปลาเน่าปะเนี่ย เสื้อเกราะนิรภัย ไม่สิ เสื้อเกราะ ช่างมาเถอะ เสื้อเกราะประกันภัยก็แล้วกัน มันค่าเกราะเท่ากับผมนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ผมไม่เอาไปหรอก ผมว่าผมอาจจะอยาก ผมอยากเปิดเขาอะ ใจหนึ่งก็อยากเปิด ใจหนึ่งก็อยากอยู่เฉยๆ อุ้ย เอ็งอยู่กับใครวะเพื่อน มีเพื่อนอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย ทำไมเกาะมันหนาจังวะ เดี๋ยว นี่มันเกาะเหลือแล้วน่ะ โทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว โอ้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 ยโอ้ยเครื่องแหลก เครื่องแหลก พี่ถามจริง กระสุน.45เหรอ ผมถามจริงก่อน มันกระสุน.45แล้วผมถามจริง ผมไม่ชอบไอ้บ้านี่เลย โอ้โห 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 โอเคครับ ครับ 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 รู้แล้วครับ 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 โทษครับพี่ กระสุน.45เหรอ บ้าไปแล้ว นั่นคือผมทุกคนเห็นผมใช่ไหม ผมยิงหัวเขา จะตามมาด้วย โอ้ย ปืนจีนแดงเนี่ยทรงนี้ ปืนจีนแดงแน่ พี่ คุณพี่ คุณพี่อยู่ใกล้ผมนะ ผมรู้ โอ้โห ปืนจีนแดงแน่ๆเลย ทรงนี้อ่ะ เจ้ย ผมรวมหมดแม็กแล้วนะ โห ปืนจีนแดงแน่เลยทรงนี้ ทำไมมันยิงเบาขนาดนี้เนี่ย มันยิงใครไม่ตายเลย โอ้โห โอ้ ปืนอะไรวะเนี่ย โอเค ผมเข้าใจทำไมบอทถึงชอบใช้ ทำไมบอทมันยิงหัวผมวะเนี่ย ใครใช้ใช้ไป ไม่ใช่ผมแล้วคนหนึ่งที่ใช้ อย่าไปใช้ปืนนี่นะ <laughs> เห็นคนเห็นของผมใช่ไหม ผมยิงหัวมัน มันไม่ตาย ผมยิงหมดแม็ก มันไม่ตาย อย่าใช้นะ ขอร้อง ผมเตือนแล้ว โอเค เออชีวิต ปืนดีนะครับผมปืนถ้าปืนดีก็จะแลกมากับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ถ้าปืนห่วยก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นี้แหละ เออ โชคดีที่ผมรอดมาได้นะ โอเคแล้วก็ Arena Breakout ก็นั่นแหละครับผม เกมที่ดี แต่ปืนจะดีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่ที่คนซื้อด้วย แล้วก็อยู่ที่คนหาด้วย เพราะฉะนั้นผมขอไปก่อนนะครับผมแค่นี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย